ความหมายที่แท้จริงของการดูแพง หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า การดูแพงต้องมาพร้อมกับเงินทองหรือเสื้อผ้าราคาแพง แต่ความจริงแล้ว ความดูดีและมีคุณค่า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่ครอบครองเสมอไป หากแต่เกิดจากพฤติกรรม ท่าที และพลังงานที่เราสื่อออกไปในชีวิตประจำวัน คนที่ดูแพงมักจะมีเสน่ห์เฉพาะตัว รู้จักการวางตัวให้เหมาะสม ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นใจ และคุณค่าในตัวเอง แม้จะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรูหราหรือมีทรัพย์สินมากมาย แต่ก็สามารถดึงดูดความน่าเชื่อถือ และความเคารพจากผู้อื่นได้ เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจ ห้า พฤติกรรมที่ทำให้คุณดูแพงแม้ไม่ได้รวย เพื่อให้คุณสามารถนำไปปรับใช้ และยกระดับภาพลักษณ์ของตัวเองในทุกๆวัน โดยไม่ต้องใช้เงินเป็นตัววัดค่า แต่ใช้ความคิด ท่าที และพลังในใจแทน คำว่าดูแพงในมุมมองที่ลึกซึ้ง ไม่ได้หมายถึงการสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือใช้ของหรูหราราคาแพงเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วความแพงเกิดจากการที่คุณสื่อสารถึงคุณค่าในตัวเองออกมาได้อย่างชัดเจน ผ่านบุคลิก ท่าที และพฤติกรรมต่างๆ ลองนึกภาพคนสองคนที่ยืนอยู่ข้างกัน คนแรกใส่เสื้อผ้าธรรมดา แต่มีท่าทีมั่นใจ ยิ้มอย่างอบอุ่น พูดจาชัดถ้อยชัดคำ รู้จักฟังและให้เกียรติผู้อื่น ขณะที่อีกคนแม้ใส่เสื้อผ้าหรูหรา แต่กลับพูดจาหยาบคาย กิริยาเร่งรีบ ไร้ความใส่ใจ คุณคิดว่าคนรอบข้างจะรู้สึกว่าใครดูแพงมากกว่ากัน คำตอบชัดเจนว่าไม่ใช่เรื่องของราคาเสื้อผ้า แต่คือพลังงานและพฤติกรรมที่สะท้อนออกมาจากข้างใน การดูแพงคือการมีคุณค่าที่คนรอบตัวสัมผัสได้ ไม่ว่าจะเป็นความสุภาพ ความสง่างาม ความมีสติ หรือแม้กระทั่งการวางตัวในสถานการณ์ต่างๆ คนที่ดูแพงจึงไม่ได้เป็นเพียงภาพลักษณ์ภายนอก แต่คือการสร้างแบรนด์ส่วนตัวที่ยืนยาวและจริงใจ สิ่งสำคัญคือการดูแพง ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่คือการปลูกฝังนิสัยที่ดีในชีวิตประจำวัน เมื่อคุณฝึกพฤติกรรมเล็กๆ อย่างการตรงต่อเวลา การรักษาคำพูด การเลือกใช้คำพูดเชิงบวก หรือแม้แต่การนั่ง ยืน เดินอย่างมีสติ สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ กลายเป็นตัวตนที่แท้จริง และส่งพลังให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณมีค่า ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากหรือน้อย คุณก็สามารถเลือกที่จะดูแพงได้ ผ่านการยกระดับความคิดและการกระทำในทุกวัน และนี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณโดดเด่น โดยไม่ต้องใช้เงินเป็นเครื่องพิสูจน์ ห้า พฤติกรรมที่สร้างความแพงในตัวคุณ หนึ่ง. การสื่อสารด้วยความมั่นใจและสุภาพ สิ่งแรกที่ทำให้คนคนหนึ่ง ดูแพงแม้ไม่ได้ร่ำรวย คือการสื่อสารด้วยความมั่นใจและสุภาพ น้ำเสียงที่มั่นคง ชัดเจน
แต่ไม่แข็งกระด้าง รวมถึงการเลือกใช้คำที่ให้เกียรติและเหมาะสม จะสร้างความประทับใจได้มากกว่าสิ่งใด การสื่อสารไม่ใช่แค่การพูด แต่รวมถึงภาษากายและสายตา คนที่ดูแพงมักจะมีท่าทีสงบ ไม่วอกแวก เวลาพูดคุยกับใครจะมองตาอย่างตั้งใจ ฟังด้วยความสนใจจริง ไม่พูดแทรกหรือรีบเร่ง น้ำเสียงนุ่มนวลชวนฟัง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้สะท้อนถึงความมั่นใจ และการให้เกียรติผู้อื่น ลองสังเกตดูว่า คนที่พูดด้วยความสุภาพ จะทำให้บรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนไปอย่างไร ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในห้องประชุมสำคัญ หรือแค่สนทนาในชีวิตประจำวัน ความนุ่มนวลและความชัดเจนในการสื่อสารทำให้พวกเขาดูมีระดับ โดยไม่ต้องพยายามโอ้อวด ในทางตรงกันข้าม หากใครพูดเสียงดังเกินไป ใช้คำพูดเชิงลบ หรือแสดงอารมณ์หงุดหงิดต่อผู้อื่น
แม้เขาจะสวมใส่เสื้อผ้าแพงแค่ไหน ภาพลักษณ์ก็จะดูด้อยลงทันที การฝึกสื่อสารให้ดูแพง เริ่มต้นได้จากการฝึกพูดให้ช้าลง พูดสั้น กระชับ เข้าใจง่าย ฝึกฟังมากกว่าพูด และยิ้มในขณะที่สนทนา คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน ว่าผู้คนเริ่มให้ความเคารพ และประทับใจในตัวคุณมากขึ้น สอง การวางตัวอย่างสง่างาม อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนดูแพงโดยไม่ต้องใช้เงิน คือการวางตัว เพราะการยืน เดิน นั่ง หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวเล็กๆ ล้วนสะท้อนถึงบุคลิกภาพ และความมั่นใจในตนเอง คนที่วางตัวดีจะดูมีราศีโดยไม่จำเป็นต้องสวมใส่ของหรูหรา การวางตัวอย่างสง่างาม เริ่มจากท่าทางที่มีสติ เช่นยืนหลังตรง ไหล่ผ่อนคลาย ไม่กอดอก ไม่กระดิกเท้าไปมา เวลานั่งก็นั่งหลังตรง วางมืออย่างสุภาพ ส่วนเวลาที่เดิน ควรเดินอย่างมั่นคง ไม่รีบร้อนเกินไป แต่ก็ไม่เชื่องช้าเกินจนดูไร้พลัง ทุกก้าวที่ก้าวออกไปควรมีจังหวะที่มั่นใจและหนักแน่นพอ ท่าทีเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูดีในสายตาผู้อื่น แต่ยังช่วยสร้างพลังงานด้านในให้คุณรู้สึกมั่นใจขึ้นจริงๆ เหมือนสมองถูกส่งสัญญาณว่าคุณกำลังมีคุณค่าและน่าเชื่อถือ และเมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ผู้คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้ทันที ลองเปรียบเทียบกับคนที่นั่งห่อไหล่ เดินก้มหน้า หรือยืนตัวเอียงไปมา ภาพที่ส่งออกไปคือความไม่มั่นใจและดูด้อยพลัง แม้เขาจะสวมใส่เสื้อผ้าสวยแค่ไหน แต่ก็ไม่สามารถสร้างบรรยากาศที่ดูแพงได้ สิ่งเล็กๆ อย่างการปรับบุคลิกภาพจึงสำคัญมาก เช่นเวลายืนรอใครสักคน แทนที่จะก้มเล่นโทรศัพท์ตลอด ให้ยืนตรง หายใจลึกๆ และมองรอบข้างด้วยสายตานิ่งสงบ สิ่งนี้จะทำให้คุณดูลุ่มลึกและน่าค้นหาโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย การวางตัวอย่างสง่างามไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นทักษะที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้
สาม. การดูแลตัวเองให้สะอาดและเรียบร้อย
ความแพงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าแบรนด์ หรือเครื่องประดับราคาแพง แต่เริ่มต้นจากความสะอาดและเรียบร้อยของตัวเอง คนที่ดูแพงมักจะให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม เพราะสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงการให้เกียรติตัวเองและคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่สะอาด ไม่ยับ ไม่มีกลิ่นอับ ผมที่เกล้าหรือจัดทรงอย่างเหมาะสม เล็บที่ตัดเรียบร้อย ฟันที่สะอาด ลมหายใจสดชื่น หรือแม้แต่รองเท้าที่ขัดจนเงางาม ล้วนเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความพิถีพิถัน คนที่ดูแลตัวเองดี แม้จะใส่เสื้อผ้าธรรมดา ก็สามารถดึงดูดสายตา และความน่าเชื่อถือได้ทันที การดูแลตัวเองยังรวมไปถึงสุขภาพกายและสุขภาพใจ เช่นการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผิวพรรณสดใส ท่าทางกระฉับกระเฉง
และแววตาเปล่งประกาย ซึ่งทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ที่เงินซื้อไม่ได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณดูแพงมากขึ้นคือกลิ่นกาย คนที่สะอาดและเลือกใช้น้ำหอมอ่อนๆ หรือกลิ่นสบู่ที่สะอาดสดชื่น จะทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้ และรู้สึกสบายใจ การดูแลเรื่องกลิ่นจึงเป็นเสมือนลายเซ็นลับที่ช่วยสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้คุณ อย่าลืมว่าคนที่ดูแพงไม่ใช่เพราะใส่ทองใส่เพชร แต่เพราะพวกเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดของการดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า สี่. การรู้จักกาลเทศะและให้เกียรติผู้อื่น หนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้คนเราดูแพงได้ทันที โดยไม่ต้องพึ่งของมีราคา คือการรู้จักกาลเทศะและการให้เกียรติผู้อื่น เพราะสิ่งนี้สะท้อนถึงวุฒิภาวะ ความฉลาดทางอารมณ์ และความเข้าใจในสังคม การรู้จักกาลเทศะหมายถึงการวางตัวให้เหมาะกับสถานการณ์ ไม่ทำสิ่งที่เกินเลยจนสร้างความอึดอัดแก่ผู้อื่น เช่น รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรฟัง รู้ว่าควรแต่งกายแบบไหนในแต่ละโอกาส
และที่สำคัญคือการไม่ทำตัวเด่นเกินไปในที่ที่ไม่ควร การมีประพฤติดีเช่นนี้คือเสน่ห์ที่ทำให้คุณดูมีคลาสทันที ส่วนการให้เกียรติผู้อื่น คือการปฏิบัติกับทุกคนด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท เจ้านาย ลูกน้อง หรือแม้แต่คนแปลกหน้า คนที่ดูแพงจะไม่เลือกปฏิบัติ พวกเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ ใช้ถ้อยคำที่สร้างสรรค์ ไม่ประชด ไม่เหยียด และไม่ตัดสินใครเพียงเพราะรูปลักษณ์หรือฐานะ ความแพงจึงไม่ใช่การแต่งกายหรูหรา แต่คือการทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้คุณ ความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ เช่นการขอบคุณ การยิ้ม หรือการเปิดประตูให้ผู้อื่น ล้วนเป็นรายละเอียดที่ยกระดับตัวตนคุณได้อย่างเงียบๆ คนที่ดูแพงจริงๆ ไม่ใช่คนที่พยายามทำให้ตัวเองเหนือกว่า แต่คือคนที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า พวกเขามีคุณค่าเช่นกัน ห้า การมีวินัยในตนเองอย่างเคร่งครัด และการรับผิดชอบต่อคำพูดดุจสัจจะ สิ่งสุดท้ายที่ทรงพลังและสร้างความแพงได้อย่างแท้จริงคือ วินัยในตนเองอย่างเคร่งครัด และการรับผิดชอบต่อคำพูดดุจสัจจะ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของความน่าเชื่อถือที่ยั่งยืน คนที่มีวินัยไม่ได้เป็นเพียงคนที่ตรงต่อเวลาในการนัดหมาย แต่คือคนที่ควบคุมตัวเอง และตรงต่อความมุ่งมั่นในชีวิตได้อย่างสม่ำเสมอในทุกมิติ พวกเขาไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่เพียงแค่ทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จตามกำหนด แต่ยังหมายถึงการทำตามแผนพัฒนาตนเองที่วางไว้ด้วยความตั้งใจจริง วินัยเหล่านี้แสดงออกผ่านความสามารถในการควบคุมอารมณ์ การไม่ปล่อยให้ความขี้เกียจหรือสิ่งยั่วยุมาทำลายเป้าหมายระยะยาว และเหนือสิ่งใดคือ การรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับผู้อื่นอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม คนที่ดูแพงจะตระหนักว่าคำพูดเมื่อเอ่ยออกจากปากแล้วจะกลายเป็นนายของพวกเขา ดังนั้น พวกเขาจึงไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนรับปาก และเมื่อให้คำมั่นสัญญาแล้ว ก็จะทุ่มเททั้งกำลังกาย และสติปัญญาเพื่อให้บรรลุผลตามที่พูดไว้ ซึ่งรวมถึงการแสดงความรับผิดชอบอย่างซื่อสัตย์และจริงใจ หากมีเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ต้องผิดคำพูด นี่คือคุณสมบัติที่สร้างคุณค่าทางเกียรติยศให้กับคนคนหนึ่ง เหนือกว่าสิ่งของราคาแพงใด ๆ และสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวที่เงินไม่สามารถซื้อได้ การสร้างคุณค่าจากภายในสู่ความสง่างามที่ยั่งยืน เมื่อมองย้อนกลับไปจะเห็นว่าความแพงไม่ใช่สิ่งที่ต้องซื้อหา แต่คือสิ่งที่ทุกคนสามารถสร้างขึ้นได้จากภายในตัวเองทุกวัน ผ่านการบ่มเพาะคุณค่าและพฤติกรรมที่ดีอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การสื่อสารที่สุภาพ การวางตัวที่สง่างาม การดูแลความเรียบร้อยของตนเอง การให้เกียรติผู้อื่น ไปจนถึงการมีวินัย และรักษาคำพูดอย่างเป็นเลิศ ทั้งหมดนี้คือรากฐานที่ทำให้คุณเปล่งประกายและมีคุณค่าในสายตาคนรอบข้างอย่างแท้จริง ความแพงที่แท้จริงไม่ใช่ภาพลวงตาที่เกิดจากของหรูหรา แต่คือเสน่ห์ที่มาจากความสมบูรณ์ในตนเอง มันคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีเป้าหมาย รู้จักให้เกียรติผู้อื่น ให้เกียรติเวลา และซื่อสัตย์ต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น พลังงานที่บริสุทธิ์และจริงใจนี้เอง ที่จะดึงดูดผู้คนที่มีคุณภาพ เข้ามาในชีวิตของคุณโดยไม่ต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ ดังนั้น หากคุณอยากดูแพง จงเริ่มต้นจากการลงทุนกับจิตใจ และการกระทำของคุณเองอย่างต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่โตในทันที แต่เพียงใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตมีคุณภาพขึ้นในทุกๆวัน ฝึกฝนให้ความสง่างาม กลายเป็นธรรมชาติของคุณเอง ความสง่างามที่มาจากวินัยในตนเอง ความรับผิดชอบ และการเห็นคุณค่าในตัวเอง นี่แหละคือสิ่งที่แพงที่สุดที่เงินซื้อไม่ได้ และเป็นมรดกทางบุคลิกภาพที่ยั่งยืนที่สุด สุดท้ายนี้ ความแพงคือการที่คุณรู้จัก และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เมื่อคุณรักและเคารพตัวเองอย่างแท้จริง โลกก็จะสะท้อนคุณค่าเหล่านั้น กลับมาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติและมั่นคง